ยังกูเจอคนยิงอยู่ เจอมันไง ตรงนู้นตรง ตลาด มีสี่ตัว แม่มันตัวผู้ ฮะ เมียมัน แม่มัน
ภีมเป็นเด็กพิเศษใช่ไหม อย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะคะ ถ้าชอบช่องนี้ของน้องภีมนะคะ น้องภีมเป็นเด็กพิเศษนะคะ พิมพ์ดีๆลูกเบาๆลูก
ไปเลยโอ้ ไปรอลูกเลยไป
อ่าป่ะให้เสือไปนอนก่อนภีมไปรอที่นู่นป่ะ ไปรอที่บ้านลูกป่ะ ภีมไปนั่งรอที่บ้านป่ะ
เพื่อ
เสือไปนอนแล้วลูก